สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนิกนะคะ วันนี้ก็เห็นว่า background แปลกๆไปเพราะวันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาเปิดกระเป๋าน้ำหอมที่นิกพกไปทุกๆที่พกไปทำงานไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์วิธีแบ่งน้ำหอมใส่ขวดแบ่งยังไงให้เราสามารถแบบพกไปแต่ละที่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะน้ำหอมที่เรามีที่ห้องอะขวดมันใหญ่ใช่ไหมเวลาเราจะเดินทางหรือเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากในการแบบถ้าขึ้นเครื่องเงี้ยถ้าขวดใหญ่มากเขาก็เอาขึ้นเครื่องไม่ได้ ถ้าจะโหลดเราก็กลัวว่าแบบเอ้ยน้องจะแตกเสียหายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งใส่ขวดเล็กๆ เอากลิ่นที่เราแบบว่าใช้บ่อยหรือกลิ่นที่เราคิดว่าแบบเข้ากับทุกสถานการณ์เข้ากับสถานที่ต่างๆ ได้ง่ายอะไรเงี้ยเราแบ่งใส่กระเป๋าแล้วก็ใช้พกพาไปด้วยแบบเนี้ยน่าจะแบบโอเคกว่าเนาะก็เลยวันนี้อยากจะมาแชร์วิธี แล้วก็มาเปิดกระเป๋าน้ำหอมที่นิกพกไปในแต่ละวันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับน้ำหอมที่นิกพกในแต่ละวันจริงๆนิกอะพกค่อนข้างหลายกลิ่นนะคะ เพราะว่า คือใบเนี้ยก็จะเป็นใบที่นิกแบบใช้ไปทุกที่เลยนะ เพราะมันก็เลยแบบว่าต้องมีหลายกลิ่นหน่อยนะคะนั่นก็เป็นใบนี้จิ๋วๆแบบนี้ แต่ว่าในนี้ก็คือมีน้ำหอมหลายกลิ่นมากนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูว่านิกพกน้ำหอมอะไรบ้างนะคะ กลิ่นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Versace Bright Crystal Absolute นะคะ ตัวที่เป็นขวดสีชมพูเข้มๆนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่นิกรู้สึกว่ามันเขาเป็นกลิ่นแบบกันตายอะฉีดได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะฝนอะไรเงี้ยคือกลิ่นเขาไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ อันนี้จะเป็นขวดไซส์แบบว่า 10 ml นะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้กดมาแบบเต็มขวดนะ ปกติก็จะกดมาแค่แบบประมาณครึ่งนึงใกล้หมดแล้วก็เติมอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบพกตลอด เพราะว่ารู้สึกว่าใช้งานได้แบบครอบคลุมมากกว่านะ ส่วนกลิ่นที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Fresh นะคะ เป็น Rose Morning นะคะ ก็แบ่งมาเป็นแบบขวดเล็กๆแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นออกแนวแบบว่าดอกกุหลาบสดชื่นมันเป็นกลิ่นกุหลาบที่มันดีมากทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นกุหลาบที่แบบเป็นกุหลาบที่แก่หรือเป็นกุหลาบที่หวานจนเกินไป เพราะว่ากลิ่น base ของเขามันจะมีความเป็น musky หน่อยๆ เป็นกลิ่นแบบติดผิวอ่ะพอกลิ่นปลายของเขาอ่ะมันจะมีความนวลๆละมุนละมุนอยู่แล้วว่ามันก็โอเค มันไม่ได้เป็นแบบกุหลาบที่ดูแก่อะไรขนาดนั้น ตัวนี้ก็เลยชอบแล้วก็พกไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นตัวของสีนะคะ EDP ก็ตัวเนี้ย เป็นกลิ่นที่น่ารักมาก เรามีความรู้สึกว่ากลิ่นเขาจะคล้ายๆกับตัว Burberry Her EDP มันจะมีความเป็น fruity หวานๆ แล้วก็มีความอมเปรี้ยวหน่อยๆ แบบ มันไม่ได้แบบดูโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ดูเด็กจนเกินไปอะทุกคน ถ้าเกิดเทียบกับตัว Burberry Her EDP แล้วว่าตัวนั้นมันจะมีความเป็นแบบวัยรุ่นใสๆมากกว่า แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมาะกับวัยเรามากกว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดที่เขาแบบแจกเป็น tester ของเขาเนาะเป็นไซส์ประมาณ 1.2 ml ที่ได้มา แต่ว่าเราก็เอาขวดนี้มาเติมกับขวดใหญ่เราแล้วเอาไว้พกนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาก็เป็นกลิ่นเดียวกันสำหรับขวดต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็น Anna Sui ตัว Mermaid น้ำสีฟ้านะคะ ตัวนี้ก็คือชอบมากเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเหมือนตอนนี้มาเที่ยวทะเลกลิ่นนี้ก็คือเข้ากับบรรยากาศมากก็เอามาใช้ได้คือ ในกระเป๋าใบนี้เราจะมีแบบน้ำหอมที่ใช้ได้แบบทุกโอกาสแบบเหมาะกับทุกโอกาสเลยเพราะว่าพกใบเดียวก็คือไปได้ทุกที่นะคะ อันนี้ก็ถ้าหมด อันนี้เป็นขวดไซส์ 5 ml นะทุกคน เราก็จะกดมาประมาณนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะถ้าหมดแล้วก็ค่อยเติมใหม่อะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นถัดมานะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราแบบชอบมากรักมากอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัว YSL Libre ตัว Intense นะคะ คือเราจะมีอยู่ 2 ตัวคือตัวที่เป็น EDP แล้วก็ตัว Intense นะ แต่ตัว EDP เรารู้สึกว่า เขาจะมีความแบบสดชื่นยูนิเซ็กมากกว่า แต่เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบน้ำหอมแนวหวาน เราก็เลยจะพกเป็นตัวนี้แทนนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งเราจะ เอาไว้ใช้ที่ห้องในเวลาที่รู้สึกว่าอยากใช้จริงๆ แต่ตัวนี้ก็คือชอบมาก กลิ่นแบบใช้ทางการได้ใช้วันสบายๆได้อะไรอย่างนี้ อีกตัวนะคะ ตัวนี้เป็น Mon Paris นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Intense Men นะคะ เป็นขวดสีแบบออกม่วงๆหน่อย อันนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่ เราชอบมากอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ได้ยาก คือถ้าเกิดอากาศร้อนแบบบ้านเราอะใช้ยาก เพราะว่ามันจะกลิ่นมันค่อนข้างชัด แต่ว่าถ้าเป็นแบบงานโรงแรมหรือว่าไปแบบในที่ที่อากาศเย็นอยู่ในห้องแอร์กลิ่นนี้ก็คือดีมากทุกคนมันหอมหวาน หอม fruity หวาน แล้วก็หวานแบบผู้ใหญ่อะหวานแบบไม่เด็กต่างกับตัวสีนะ ตัวสีจะมีความเป็น fruity เปรี้ยวๆ แต่ตัวนี้จะเป็น floral fruity ไม่ได้มีความอมเปรี้ยวแต่เป็นแบบออกหวานไปเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นที่ชอบเราอะได้ตัวแบบ tester เข้ามาอีกเหมือนกัน แล้วเราก็เลยไปซื้อขวดจริง เพราะว่าชอบแล้วก็เอามาแบ่งใส่ขวดเล็กๆสำหรับพกพานะคะ แล้วก็กลิ่นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นVersace Dylan อ่านไม่ออกแล้วว่าชื่อ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ละกันนะคะ แต่ว่าต้องเป็นตัวขวดสีฟ้าๆ ดูแบบหรูหราหรูหราหน่อยอะ คือเนี้ยกลิ่นแบบมันค่อนข้างที่เป็นกลิ่นสะอาด คือส่วนตัวแหละใช้กลิ่นนี้รู้สึกได้กลิ่นเหมือนออกแนวแบบ พิมเสนไหมแบบ patchouli สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราไม่รู้ว่ามีไหมนะในโน้ตเขาแต่มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เป็นความรู้สึกที่ให้ความสะอาดแล้วก็ ไม่ได้ชวนเวียนหัว มันค่อนข้างใช้ง่ายแล้วกลิ่นเนี้ยแม่เราอะชอบแล้วเราก็จะกดแบ่งไปให้แม่ใช้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนตัวก็จะเอาใส่ขวดเล็กๆแบบนี้ไว้พกพาแต่กลิ่นเนี้ย พกแต่แทบจะไม่ค่อยได้ฉีด เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นหวาน แต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้หวานแบบน่ารักอะไรเงี้ยเราเลยนานๆจะได้หยิบเขามาใช้ทีนะคะขวดนี้ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดสำหรับอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่เราพกก็จะเป็นน้ำหอมของ Essence นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมถูกและดีที่แบบใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย คือสมัยนั้นยังไม่ได้เป็นแบบบ้าน้ำหอมอะไรแบบนี้ ก็จะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มาตลอดนะคะ เป็นตัวเซ็กซี่ คือเนี้ยหอมมากทุกคนมันเป็นกลิ่น เหมือนกลิ่นดอกไม้ มันมีความละมุน มีความเซ็กซี่จริงๆสมชื่ออะ กลิ่นมันแบบ ออกจาก powdery หน่อยๆ น่ารัก เป็นเหมือนมีดอกไม้ แต่เป็นดอกไม้ที่แบบราคาแพงอยู่ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันหอมอะหลายคนก็น่าจะรู้จักนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นน้ำหอมที่แบบ ค่อนข้างจะอยู่มาหลายปีเป็น10 10ปีแล้วทุกคน แล้วกลิ่นนี้อ่ะ คือมันจะเป็นหัวลูกกลิ้งแบบเนี้ย เราก็จะแบบสามารถถูๆอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วกลิ่นมันจะเป็นแบบเหมือน skin scent ที่ติดผิวเราตลอด แล้วเวลาเราไปไหนอะเราสามารถหยิบขึ้นมาแบบแต้มๆแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยได้ คือแบบเราว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็หอมมาก เขาทำแบบสเปรย์ด้วยนะ แต่เราเคยซื้อมาใช้แล้วเรารู้สึกว่าหัวสเปรย์ของเขาอ่ะมันไม่หอมอะเวลาฉีดแล้วรู้สึกว่าการฉีดออกมาเป็นสเปรย์อ่ะทำให้กลิ่นมันไม่หอมเหมือนเวลาที่เราแต้มเป็นจุดเราก็เลยพกที่เป็นแบบหัวลูกกลิ้งแบบนี้มากกว่านะคะ และนี่ก็คือน้ำหอมที่เราพกใส่กระเป๋าใบนี้ประจำนะคะ ก็คือถ้าหมดก็จะเติมหรือว่าแบบกดแบ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้ากระเป๋าใบนี้ตลอดเวลา ก็เป็นน้ำหอมที่ ใช้เขาเรียกอะไรเอาไว้กันตายจริงๆนะคะ ถ้าเกิดวันไหนลืมฉีดน้ำหอมออกจากบ้านก็ไม่กลัวอะไรเลย เพราะว่าเรามีกระเป๋าใบนี้ติดตัวไปตลอด เราก็จะเลือกกลิ่นที่แบบรู้สึกว่าเข้ากับสถานการณ์ เข้ากับสถานที่ขึ้นมาฉีดนะคะ แล้วก็มีอีก2กลิ่นที่ จะพกไปด้วยค่อนข้างบ่อยช่วงนี้ เพราะว่า คือเราอะหลังๆมาแบบใช้กระเป๋าใบใหญ่ เราก็จะมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อยนะทุกคน เราก็จะพกที่เขาเป็นขวดแบบไซส์ 30 ml ปกติอาจจะซื้อน้ำหอมถ้าไม่ชอบจริงๆ หรือว่าแบบไม่ได้ใช้บ่อยจริงๆ เราก็จะไม่ซื้อไซส์ใหญ่นะคะ เราก็จะซื้อเป็นไซส์เล็กๆ เพราะว่ามันสามารถพกพาได้แบบขึ้นเครื่องได้ แล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นตัว Versace Bright Crystal นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น EDT ของเขานะ ก็คือเราอะอย่างที่บอกตัวที่เรากดแบ่งมาจะเป็นขวดสีชมพูเข้ม แต่ตัวนี้มันจะเป็นน้ำสีชมพูอ่อนแบบนี้ กลิ่นเขาจะคล้ายกันเลย แต่ตัวนั้นจะมีความแบบ หวานมากกว่า เซ็กซี่มากกว่า แต่ตัวนี้จะออกแนวแบบใสๆ น่ารัก ไม่เป็นพิษเป็นภัยแบบคิดอะไรไม่ออกก็หยิบขึ้นมาฉีดได้อีกตัวหนึ่งเลย ไม่ว่าจะอากาศร้อนอากาศหนาวก็คือใช้ตัวนี้แบบดีมากๆนะคะ หลายคนบอกว่าเขาไม่ค่อยติดทนใช่ไหม แต่สำหรับเราอะเขาค่อนข้างติดทนเลยนะ คือถ้าไม่ได้ออกไปแบบเจอแดดที่อากาศร้อนมากอะไรเงี้ย อยู่ในห้องแอร์หรือแบบเดินห้างอะสำหรับเราอยู่ได้เกือบทั้งวันแบบเย็นๆก็ยังได้กลิ่นตัวเองอยู่นะคะ ก็ถือว่าติดทนสำหรับเราระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกตัวที่เราพกช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Scent and Soul นะคะ ไม่รู้อ่านชื่อแบรนด์เขาถูกไหม อันนี้เป็นน้ำหอมของคนไทย คือเราอะโดนน้องเขาตกตอนที่เราไปงานน้ำหอมอยู่ที่ MBK นะ ที่เขาจัดเป็นน้ำหอมของคนไทยแบรนด์ไทยอะไรเงี้ย เราก็ไปลองแล้วรู้สึกว่าเออกลิ่นเนี้ยดี ตอนนั้นอะชอบอยู่2กลิ่น คือตัวนี้เป็น Vanilla and Champagne นะคะ จะออกแนวแบบวานิลาเซ็กซี่น่ารักแบบ มันดูมีความแบบวานิลาน่ารัก แต่มันก็ไม่ได้เป็นเด็กนะ แต่มันมีความแบบเซ็กซี่อยู่ในตัว อธิบายไม่ถูกแต่มันหอมจริงๆ คือตอนอยู่ที่งานอะยังไม่ได้ซื้อเพราะกลับมาคิดอยู่ว่าจะเอากลิ่นไหน เพราะเราชอบอยู่2กลิ่น คือตัว Vanilla Champagne กับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Cotton อะไรสักอย่าง ตัวนั้นจะเป็นกลิ่นออกไปแบบน่ารักจริงๆ น่ารักมาก แล้วก็กลับมานอนนั่งคิดนอนคิดว่าเอากลิ่นไหนดี สุดท้ายก็โดนกลิ่นนี้ได้มา 15 ml นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใจก็ยังคิดถึงตัว Cotton นั้นอยู่ คิดอยู่ว่าอาจจะซื้อมาในเร็วนี้นะคะ ก็ตัวนี้กลิ่นดีมาก ก็ถ้าเกิดใครอยากแบบ ลองน้ำหอมคนไทยแบรนด์นี้เราว่าเขาทำน้ำหอมออกมากลิ่นแบบดีหลายกลิ่นเลยนะทุกคน ตอนที่ไปดมอะนะ ก็อยากจะซื้อมาลองอีกหลายๆกลิ่นเหมือนกัน ก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากลองแบรนด์ไทยแบรนด์นี้ก็ดีขวดเขาก็ดูน่ารัก แล้วก็แบบเจ้าของเขาก็แบบว่าแนะนำดีอะไรเงี้ย หอมอะมันแบบมือมันน่ารักอะมันกลิ่นวานิลาที่ดูหรู ไม่ได้ดูเป็นวานิลาแบบ ที่แบบได้กลิ่นทั่วๆไปอะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ที่เราพกตัวเนี้ยเป็นขวด 15 ml กับ 30 ml เราก็จะพกแบบเนี้ยใส่ในกระเป๋าแบบนี้ <laughs> แล้วก็พกไปไหนมาไหนด้วยตลอด เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบไซส์ใหญ่มาก แล้วมันก็สามารถแบบถือไปไหนมาไหนได้นะคะ ก็สำหรับน้ำหอมที่เราพกไปในแต่ละที่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนวิธีการแบ่งน้ำหอมนะ ก็ คือจริงๆอะเวลาที่เราแบ่งอะคือเราจะไม่ได้กดแบ่งในปริมาณที่มันมากอยู่แล้วอะทุกคน คือเราจะแบ่งมาในขวดที่แบบไซส์แค่เนี้ยประมาณ 5 ml หรือไม่ก็ประมาณ 10 ml ที่ไม่เต็มด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเป็นหัวแบบเนี้ย เราก็สามารถ เปิดจุกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาหัวน้ำหอมเราอะจ่อตรงเนี้ยใกล้ๆ แล้วก็กดสเปรย์ลงไปได้เลยนะ แต่มันก็แล้วแต่ขวดด้วย บางขวดก็จะสเปรย์ยากหน่อย แต่บางขวดก็จะไม่ยาก ส่วนใหญ่ก็ไม่ยากนะคะทุกคน แล้วก็กดสเปรย์ลงไปอย่างนี้ได้เลย ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ถ้าการที่เราแบบฉีดจากขวดลงไปแบบนี้มันจะทำให้น้ำหอมมันเพี้ยนไหม กลิ่นมันไม่ได้เพี้ยนนะทุกคน กลิ่นมันยังเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง แต่กลิ่นมันอาจจะอยู่ได้ไม่นาน หมายถึงว่าพอมันมาอยู่ในเนี้ย เราอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บอันเนี้ยไว้ได้นานเท่าอันนี้อ่ะ คือถ้าเกิดเนี่ยเหมือนเราอ่ะ แบ่งมาประมาณ 2 ml พอเราใช้จนหมดอ่ะ เราก็ค่อยมาเติม คือการระยะเวลาการใช้มันอ่ะไม่กี่เดือนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยมาเติมแบบนั้นอ่ะ กลิ่นมันไม่เพี้ยน แต่ถ้าจะให้เก็บเป็นปี 2 ปีเหมือนอยู่ในขวดอย่างเงี้ย มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่า น้ำหอมอะด้วยโมเลกุลของมันเวลาที่มันโดนอากาศโดนความร้อนโดนอะไรมันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นสารที่แบบระเหยง่าย เพราะฉะนั้น การที่มันถ่ายมาอยู่แบบเนี้ยที่ไม่ใช่ขวดที่เป็น packaging มาตั้งแต่โรงงานของเขาอะยังไงมันก็เปลี่ยนนะทุกคน ยังไงกลิ่นก็เปลี่ยนสีก็เปลี่ยน แต่มันไม่ได้เปลี่ยนทันทีที่เรากดลงไปอะก็คือถ้าจะแนะนำก็คือให้กดใส่ขวดที่ไม่ต้องไซส์ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ต้องเต็ม เอาแบบพอที่เราคิดว่าเราจะใช้ประมาณ1 week หรือแบบเดือนนึงอะไรเงี้ยไม่เกินนี้แล้วก็มาเติมบ่อยๆ แบบนั้นจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เราใช้เรารู้สึกว่ากลิ่นมันก็ไม่ได้เพี้ยนแล้วมันก็ยังติดทนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งที่ คนที่เขาแบบว่าแบ่งน้ำหอมขายเขาจะใช้กันมันจะมีเป็นจุก จุกที่สำหรับแบบต่อกับ syringe เพื่อที่จะดูดน้ำหอมนะคะ อันนั้นเราว่ามันก็ไม่ต่างกันนะ คือทำแบบนั้นก็ไม่ได้ทำให้น้ำหอมแบบไม่เสื่อมสภาพอะทุกคน มันก็ถูกถ่ายโอนจากขวดที่เป็น original อยู่ดี ยังไงมันก็เกิดการเสื่อมสภาพได้ในเวลาอันรวดเร็วเมื่อเปลี่ยนไปอยู่อีกขวดอื่นนะคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยแบบถ้าเป็นตัวจุกอะถ้าเราเป็นน้ำหอมที่มันถอดจุกแบบนี้ได้นะทุกคน เขาก็จะเอาหัวจุกตัวต่อ syringe อะมาใส่แล้วก็ดูดขึ้น แล้วก็พอดูดได้แล้วก็ไปใส่ในขวดที่เราแบ่ง แบบนั้นมันก็ดีกว่าตรงที่น้ำหอมเราอาจจะไม่ต้องเสีย แต่คือแบบถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลาเรากดอะสเปรย์ที่มันหลุดออกมามันอาจจะแบบ กระจายไปที่อื่นด้วย มันก็เปลืองอะถ้าเกิดกดหัวต่อหัวแบบเนี้ยมันอาจจะเปลืองกว่าการที่เราใช้ syringe ดูดแต่บางขวดอะทุกคน หัวมันไม่สามารถถอดได้อะมันไม่ใช่ลักษณะแบบเนี้ย เราก็จะเป็นที่ต้องกดผ่านขวดเพื่อที่จะมายังขวดเติมของเรานะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแต่นั่นแหละ ถ้าให้เราแนะนำก็คือ เราก็ กดแต่ว่าไม่ต้องแบ่งเยอะอะไรแบบนั้นจะดีกว่า แล้วเหลืออีกกลิ่นหนึ่งที่เราเป็นขวดแบ่งลืมไปได้ไงเนี่ย อันนี้เป็นตัวลูกรักของเรานะคะ ขวดก็จะสวยเป็นพิเศษนะทุกคน อันนี้เป็นขวดที่ซื้อจากแบบแอปส้มมา แล้วก็จะเป็นขวดเติมแบบเนี้ย ตัวนี้เป็นน้ำหอมของ Lancôme นะคะ เป็นตัว La Vie Est Belle โบสีเทานะ เป็นกลิ่นที่เราแบบ รักมากหอมมากดูดิ แค่ได้กลิ่นตรงนี้ก็คือหอมมากแล้วอะเป็นน้ำหอมที่เรากดแบ่งใส่ขวดสวยเพราะเราแบบชอบไง เราก็แบบหาขวดสวยๆใส่ให้เขาแล้วก็พกพาได้เอาใส่แบบนี้ได้ แต่ว่าขวดแบบเนี้ยด้วยความที่แบบขวดมันสวยต้นทุนมันก็สูงขวดอันนี้ขวดนี้เราซื้อมาประมาณแค่ขวดก็ประมาณ30แล้วอะเรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเปลืองมากเราก็จะเลือกใส่แต่น้ำหอมที่เราชอบจริงๆเราก็จะใส่ขวดสวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถแบบพกพาได้ง่าย ๆ เลย การที่จะซื้อขวดอย่างนี้ในพวกแบบแอปออนไลน์อะอย่างแรกเลยต้องดูรีวิวนะทุกคนบางขวดบางล็อตผลิต หรือว่าบางร้านบางราคาที่มันถูกเกินไปอะน้ำหอมมันจะซึมนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันโอเคมันไม่ซึมแล้วแบบมันก็อยู่ได้นานนะ ก็ขวดแบบนี้ก็สามารถซื้อได้ถ้าใครอยากได้ขวดสวยๆในพวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์มีเยอะมากก็ลองไปหาดูนะคะ การแบ่งใส่ขวดสวยๆแล้วพกมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบดีเวลาเราจะหยิบขึ้นมาทุกคนขวดที่มันสวยอะเวลาฉีดมันก็รู้สึกแบบมันรู้สึกดีกว่าใช่ไหมการที่เราแบบใช้แค่ขวดที่เป็นแบบ ฝาขาวแบบเนี้ยแล้วเอาขึ้นมาฉีดมันดูเหมือนน้ำหอมซีซีที่เขาแบ่งขายตามตลาดเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นขวดสวยๆแบบเนี้ย คนก็ไม่ได้รู้ว่าแบบมันเป็นน้ำหอมอะไรเราก็แบบฉีดก็แล้วแต่คุณค่าทางจิตใจของแต่ละคนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นเราก็เลยซื้อเป็นขวดแบบไซส์ 5 ml 10 ml มาไว้แบ่งเพื่อที่จะใช้ปกติเทคนิคในการแบ่งน้ำหอมที่นิกเอามาแชร์หวังว่าทุกคนจะได้เอาไปใช้แล้วก็เอาไว้สำหรับพกพาไว้เดินทางอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะอย่าลืมก่อนจากกันไปนะคะเข้ามาแล้วชมจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้นิกด้วยนะคะกดคอมเมนต์พูดคุยกลิ่นไหนชอบหรือว่ามีวิธีแบ่งน้ำหอมแบบไหนที่มัน work กว่านี้แล้วมันดีมันไม่แบบหกไม่เปลืองหรืออะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำนิกได้นะคะนี่ก็เตรียมรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย